รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใกล้ถึงวันวาเลนไทน์แล้ว หลายๆคนคงกำลังหาไอเดียทำอะไรให้กับคนรักอยู่ใช่ไหมล่ะ ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกล วันนี้ CIY ขอเป็นตัวช่วยเสนอ 3 เมนู Red Valentine รับรองว่าจะสุขทั้งคนให้ ประทับใจทั้งคนรับอย่างแน่นอน สีแดงกับวันวาเลนไทน์นะครับ เรียกได้ว่าขาดกันไม่ได้เลย อาหารของขวัญของตกแต่งหรือแม้กระทั่งขนมเนี่ยก็จะเห็นว่าประกอบด้วยสีแดงทั้งหมดเลย เพราะว่าสีแดงเนี่ยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวแทนของความรักเลยก็ว่าได้ วันนี้ CIY นะครับ ขอจัดเต็มกับเมนูสีแดงสุดพิเศษ ให้เพื่อนๆนะ ได้เอาไปทำให้กับคนที่รักได้กินกันได้รับประทานกันแชร์กันนะครับ เริ่มกันเลยกับเมนูแรกกระเจี๊ยบโซดา นี่นะครับ เริ่มต้นรู้จักพระเอกของเรากันก่อน นี่เขาเรียกว่าผลกระเจี๊ยบไม่ใช่ดอกนะครับ นี่ 2 อันเป็นส่วนประกอบหลักก็คือกระเจี๊ยบกับโซดา โซดาเนี่ยเราจะใช้ก็ต่อเมื่อเราทำเขาเรียกว่าน้ำเชื่อมกระเจี๊ยบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เอาไปเก็บในตู้เย็นก่อน กลับมาดู ผลกระเจี๊ยบของเราบ้าง อันนี้เราได้กระเจี๊ยบสดมาทำนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะ หาผลกระเจี๊ยบที่เป็นผลกระเจี๊ยบแห้งก็ได้ แต่ผลกระเจี๊ยบสดเนี่ยจะได้ความสดชื่นแล้วก็แบบสีสันมันจะออกสีสดสีแดงสดกว่านะครับ พอได้มาปุ๊บทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วเราจะใช้แต่กลีบเลี้ยงเขา ถ้าสังเกตดูดีๆข้างในมันจะมีนี่เห็นปะ เขาเรียกผลของกระเจี๊ยบอยู่ข้างใน อันนี้ไม่ใช้ เราสามารถที่จะตั้งน้ำเปล่า 3 ถ้วย ใส่แล้วตั้งไฟรอไปก่อน กระเจี๊ยบนะครับถือเป็นเครื่องดื่มสุขภาพ แล้วเราก็เพิ่มโซดาเข้าไป กลายเป็นแบบเครื่องดื่มสุดฮิปเลยอะเหมาะสำหรับวัยรุ่นช่วยดับกระหาย แก้ร้อนในเป็นยาระบายอ่อนๆ ที่สำคัญนะครับบำรุงสายตาด้วย แกะไปเรื่อยๆ ใช้กระเจี๊ยบทั้งหมด 200 กรัมนะครับ กับน้ำ3ถ้วย แล้วจะเคี่ยวกับน้ำตาลกลายเป็นแบบเขาเรียกว่าน้ำเชื่อมกระเจี๊ยบ ต้มกระเจี๊ยบ ให้เดือดอ่อนๆนิดๆประมาณ 20 นาทีนะครับ จนความเปรี้ยวของกระเจี๊ยบหรือว่าสีของกระเจี๊ยบเนี่ยลงไปอยู่ในน้ำให้หมดเลย พอลงไปปุ๊บเนี่ยสังเกตเลยนะครับว่าน้ำมันเปลี่ยนสีเลย กลายเป็นสีแดงตามคอนเซปต์อะ ตอนนี้นะครับวันเวลาผ่านไป กลีบเลี้ยงของกระเจี๊ยบของเราเนี่ยสีซีดลงแล้วก็เละแล้วที่สำคัญนะครับดูน้ำเราดิแดงแปร๊ดเลย ก่อนอื่นให้ชิมก่อนเพราะว่ากระเจี๊ยบแต่ละครั้งเนี่ยความเปรี้ยวไม่เท่ากันนะครับถ้าเพื่อนๆชอบให้เปรี้ยวหน่อยสามารถปรับรสชาติเปรี้ยวด้วยมะนาวได้ เปรี้ยวใส่น้ำตาลลงไป1ถ้วยนะครับเราต้องการให้หวานมากกว่าปกตินิดนึงเพราะว่าเราจะไปกินผสมกับโซดานั่นเอง จากนั้นตัดรสชาติด้วยเกลือนิดหน่อยประมาณสักครึ่งช้อนชานะครับค่อยๆใส่ โอ้โห อร่อยจริงๆด้วยเพิ่มเปรี้ยวนิดเดียวมะนาวซีกเดียวพอ คนให้เข้ากันเดี๋ยวปิดไฟเลยจากนั้นก็กรองออกนะครับ เอาแต่น้ำเชื่อมน้ำกระเจี๊ยบของเรา สวยมากดู เพื่อความอร่อยสูงสุดนะครับเราจะแช่ให้เย็นซะก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยถึงจะเอามาประกอบกับน้ำโซดาน้ำแข็งนะครับกินเย็นๆรับรองว่าชื่นใจสุดๆไปเก็บก่อน ตอนนี้นะครับเย็นแล้วแล้วเราก็พร้อมกินแล้วด้วยก่อนที่จะ ชนแก้วกันเดี๋ยวชิมเองก่อนใส่น้ำแข็งไปเลยใส่ ตัวน้ำเชื่อมกระเจี๊ยบนะครับลงไปประมาณ1ใน3ปุ๊บนี่ประมาณนี้ถ้าชอบหวานเติมอีกได้นะครับไม่ว่ากันตามด้วยนี่เลยโซดา ถึงเวลาก็คนนิดเดียวเท่านั้นเองแล้วก็แบบชิมได้เลย มันซาบซ่าน มันสดชื่น ถ้ามีคนชนแก้วด้วยนะครับจะเป็นน้ำกระเจี๊ยบโซดาสีแดงสวยที่เหมาะมากๆกับวันวาเลนไทน์ จัดแก้วเสิร์ฟกันเลย เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแหมกระเจี๊ยบโซดาช่วยเพิ่มความซาบซ่านกว่าความรัก กระเจี๊ยบโซดาก็เสร็จแล้วเมนูที่2ขนมหวานเนื้อนุ่มรสชาติทั้งหวานเปรี้ยวลงตัวสุดๆกับมูสซาวครีมสตรอเบอรี่ห้ามพลาดเลยนะครับ